สวัสดีครับศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้นะครับผมอยู่กับผมแอดทูนะครับผมในช่องทางของบอลชุดครับวันนี้แอดทูนั้นได้มีทัศนะมาให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะฮะและก่อนจะรับชมรับฟังครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมและทีมงานกันด้วยครับคู่แรกนะครับผมเรามาอยู่กันในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ดครับผมเจอทางด้านยูเนียนเบอร์ลินครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสามสิบนาทีครับและส่วนทัศนะคู่นี้นะครับผมเจ้าม้าขาวนะกำลังตกอยู่ในสภาวะของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดนะฮะหลังจากที่โชว์ฟอร์มห้านัดในลีกนะครับผมล่าสุดไว้ที่ชนะสี่เสมอหนึ่งนะฮะส่วนทางด้านยูเนียนเบอร์ลินครับผมก็จัดว่าแจ่มพอตัวนะฮะลงสนามห้านัดเท่ากันนะครับผมทำผลงานอยู่ที่ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะฮะนัดนี้นะครับผมสตุ๊ตการ์ดได้ลงเล่นในรังของตัวเองด้วยนะครับคงจะเช็คบิลของทางด้านยูเนียนเบอร์ลินได้ไม่ยากครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านสตุ๊ตการ์ดครับคู่ต่อไปครับผมกันโซซีนาอิตาลีครับนาโปลีเจอทางด้านโตริโน่ครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับและส่วนทัศนะคู่นี้นะฮะนาโปลีกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเลยนะฮะเพราะทำสถิติห้านัดหลังสุดในศึกเซเรียอาไว้ที่ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะฮะต่างกับกระทิงหินนะครับผมที่จะดู drop ๆลงไปหน่อยนะฮะเพราะทำผลงานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองนะฮะจากห้าเกมหลังสุดเช่นกันครับแถมนัดนี้นะครับผมนาโปลีได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยคงจะเอาชนะของทางด้านโตริโน่ได้ไม่ยากมากครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านนาโปลีครับและนี่ก็เป็นทัศนะที่ทาง เอส ทู นั้นได้ให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดอยากได้ทัศนะมากกว่านี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ เอส ทู นั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ